สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจอกันที่ S Center Car ค่ะ100เดียวเลี้ยวได้เลยนะคะ วันนี้เราจะมีรถยอดนิยมอีกคันหนึ่งมาแนะนำค่ะ คือ Honda City ปี 2013 ค่ะ 1.5 cc ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะคะ เป็นตัว SV ของ City เลยค่ะ คันนี้นะคะมาอยู่แค่ประมาณแสนต้นๆเท่านั้นค่ะ ป้ายแดงค่ะจะอยู่ที่ราคาประมาณ 600,000 กว่าค่ะ คันนี้นะคะ ผ่อนประมาณ 4,000 ตลอดสัญญาค่ะ S Centercar จัดให้ราคา ไม่เกิน 200,000 ค่ะ ใครนะคะที่กำลังมองหารถผ่อนสบายๆนะคะ ขอแค่คุณมีรายได้ประมาณ 12,000 บาทค่ะ ซื้อคนเดียวจบค่ะ ไม่ต้องใช้คนขับนะคะ ราคานี้นะคะ มากันได้ที่ S Center Car เท่านั้นนะคะ ตากล้องช่วยแพนมาดูข้างในหน่อยค่ะ เราจะเปิดข้างในให้ดูนะคะ รถคันนี้รถบ้านแท้ 100% ค่ะ รถเลี่ยมนะคะ ผู้หญิงใช้
เห็นสภาพข้างในคือยังใหม่เอี่ยมอยู่เลยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ เอาค่ะ ใครกำลังมองหา Honda City ตัวท็อปนะคะ เชิญเข้ามาได้เลยค่ะ ที่เต็นท์เรานะคะ แต่เต็นท์เราเนี่ยตั้งอยู่ที่แยก PMY นะคะ ขับรถมาจากแยก PMY ประมาณ 200 เมตรค่ะ เต็นท์อยู่ทางขวามือค่ะ ตรงข้ามกับร้านขนมโอชินนะคะ แล้วพบกันนะคะที่ S Center Car ค่ะ สวัสดีค่ะ